ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาทำกังหันนะครับกังหันลมจากขวดพลาสติกนะครับโดยขวดที่ผมจะใช้ในวันนี้ผมจะใช้เป็นขวดเพียวริคุนะครับแล้วก็จะมีฝา3ฝาแล้วก็จะมีท่อ1นิ้ว1นิ้วนี่คือผมเจาะรูไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีเป็นท่อ 1/2 นะครับ1ชิ้นนะครับ เอามาทำการยัดแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะแน่นหนานะครับคือผมจะไม่ได้เจาะให้มันหลวมเกินไปนะครับเจาะให้แบบแน่นๆนะครับ สำหรับฝาทุกฝานี่คือผมจะใช้ สว่านเจาะรูนะครับเจาะรูทั้งหมดทุกฝาเลยนะครับ ก็จะมี3ฝานะครับที่หามาเพิ่มแล้วก็มีอีก1ฝาที่อยู่กับขวดนะครับก็จะรวมทั้งหมดก็จะเป็น4ฝานะครับ เจาะรูทั้งหมดเลยนะครับ นี่ขวดก็อาจจะดำไปนิดนึงนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะมาใช้ทำการฝานะครับเอาฝามายัดนะครับ ซึ่งฝาขวดน้ำอัดลมเนี่ยนะครับก็จะ สามารถที่จะยัดเข้ากับตัวท่อ1นิ้ว ได้ค่อนข้างที่ว่าจะ เข้าได้เลยนะครับแต่เข้าแบบแน่นๆเลยนะครับผม นี่ครับเหตุผลที่ว่าใช้ฝากับท่อ1นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้ขวดนะครับอันนี้ผมก็จะมาลอก ทำการตัดพลาสติกข้างนอกออกนะครับอันนี้ก็ตัดตรงในส่วนของก้นขวดทิ้งไปนะครับ ก็จุด เด่นของเอกลักษณ์นะครับสำหรับขวดน้ำขวดนี้นะครับซึ่งเขาจะมีเป็นเหลี่ยมเป็นช่องนะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะ ตัดนะครับเป็นช่องๆได้เลยนะครับนี่ก็จะมีเป็นช่องๆอยู่แล้วนะครับ เพราะขวดทรงนี้นะครับจะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆนะครับ เราสามารถที่จะตัดค่อนข้างที่ว่าจะง่ายเลยนะครับ ซึ่งช่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6ช่องนะครับเราก็ตัดได้สบายเลยนะครับตัดได้อย่างตรงเลย ไม่ต้องไปกะอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับก็ตัดให้หมดทุกช่องเลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้คัตเตอร์นะครับกรีดลงไปนิดหนึ่งนะครับบางทีกรรไกรตัดไปไม่สุดนะครับผม ก็ใช้ มีดคัตเตอร์นะครับ กรีดให้สุดนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะมา แบออกนะครับก็จะได้ใบพัดทั้งหมด6ใบนะครับผมนี่ แต่คือเราจะไม่เอา6ใบนะครับเราจะทำแค่3ใบพัดนะครับผม ให้เราทำการตัดทิ้งเลยนะครับ ใช้กรรไกรอาจจะตัดยากนิดนึงนะครับก็เลยใช้มีดคัตเตอร์นะครับตัด เราก็ตัดช่องเว้นช่องนะครับซึ่งจะตัดง่ายนะครับการที่เราใช้ขวดนี้ นี่นะครับ เราไม่ต้องไปกะเลยนะครับว่าจะกะเท่ากันไหมนะครับขวดนี้นะครับกะแบบง่ายๆเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะได้3ใบพัดนะครับผม อันนี้เราก็มาทำการแต่งใบพัดนะครับผมก็จะตัดให้ดู เป็นทรงใบพัดเลยนะครับผม ก็จะตัดตรงช่วงปลายแบบแหลมๆเลยนะครับ ให้เหมือนใบพัดกังหันลมเลยนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แต่งๆนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่แค่นี้เองนะครับทรงได้แล้วนะครับผม เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับผม ทีมก็มีไอ้รอยที่เราตัดเดๆออกมาบ้างนะครับนี่ใช้ครีมตัดๆนิดนึง ก็มาส่วนของในขั้นตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะใช้ฝานะครับ1ฝานะครับผม ก็มาทำการตัดนะครับ เราจะตัด นี่นะครับเอาในส่วนของตรงด้านขอบข้างในนะครับผม ตัดขอบข้างนอกทิ้งไปเลยนะครับก็จะให้เหลือแต่ตัววงขอบข้างในนะครับผม ซึ่งการที่เราตัดนะครับตัดเป็นตัวขอบให้เหลือแต่วงข้างในเนี่ยนะครับนี่เหลือประมาณนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเอาไปวางนะครับในตรงของคอขวดนะครับได้พอดีนะครับผม นี่ก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดเพื่อความแน่นหนานะครับ นี่ก็จะหาลวดนะครับมา1เส้นนะครับผม มาทำการแย่เลยนะครับผม ลองใส่ใบพัดดูนะครับ หมุนได้นะครับผมนี่ก็ใช้ลูกปัดนะครับลูกปัด1ลูกนะครับมากั้นไว้นะครับเพื่อให้ใบพัดได้หมุนดีๆนะครับผม ถ้าบางทีเราไปบิดลวด ตรง หน้าฝาเลยบางทีอาจจะชอบติดนะครับก็เลยใช้ลูกปัดมาลูกหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ลวดยาวเกินไปนะครับเราก็ตัดออกนะครับตัดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ทำการม้วนลวดนะครับม้วนไว้นะครับคือไม่ให้หลุดออกนะครับผม คราวนี้ใบพัดของเราก็จะไม่หลุดออกแล้วนะครับนี่คือผมจะไม่ได้บิดลวดให้มันตึงเกินนะครับให้แบบหลวมๆเลย คราวนี้ก็บิดนะครับบิดใบพัดนะครับเพื่อให้รับลมนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับก็จะได้แล้วนะครับทรงกังหันลมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไปทำสีนิดนึงนะครับผมก็จะใช้สีขาวเลย เสร็จแล้วนะครับผมนี่กังหันของเรานะครับ รับลมได้ดีนะครับ เมื่อมีลมมานะครับใบพัดก็หมุนนะครับนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคนถามว่าการทำกังหันลมทรงแบบนี้นะครับหมุนตามลมไหมนะครับผม จะบอกว่าหมุนตามลมนะครับแต่ด้านทางที่ลมมาเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังนะครับซึ่งตัวฝั่งใบพัดเนี่ยจะเป็นทางท้ายลมนะครับคือจะกลับด้านกับพวกที่มีหางเสือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ